วันนี้บอกเลยโดนพลังใบเต็มๆใบหม่อนสิจ๊ะ
ใบอะไรจ๊ะ
นี่คือต้นหม่อน บอกเลยใช้ประโยชน์ได้ทั้งต้น
นี่เห็นไหมหม่อนหรือว่ามัลเบอรี่นะหลายคนชอบเดี๋ยวนี้เขาไปทำเป็นแบบแยมมัลเบอรี่
นี่นี่นี่ ใช่ ใช่
น้ำมัลเบอรี่อะไรเงี้ยเราก็กินแบบสดๆก็ได้หลายคนชอบ
ค่ะ ผลมันนะช่วยบำรุงหัวใจลดน้ำตาลในเลือดนะพี่เนาะ
ใช่แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระด้วย
ส่วนรากนี่ให้ดูนะรากเราจะมองไม่เห็นนะเพราะมันอยู่ในดิน
นี่ต้องต้องขุดรากขึ้นมาดูไหม
เอามาถอนโคนกันนิดนึงนะคะรากนี่รสชาติชุ่มคอแก้ไอคอแห้งลดระดับน้ำตาลในเลือดได้แล้วก็ขับปัสสาวะ
<laughs> ใช่ผมสำหรับกิ่งก้านของเขานี่ก็ไม่ธรรมดานะมีประโยชน์เหมือนกันครับช่วยให้เลือดไหลเวียนสะดวก
นี่ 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 อ่า
รักษาตะคริวแล้วก็เหน็บชาได้ด้วย
อุ้ยดีมากเลยส่วนนี้ให้ดูยอดยอดนี่นี่นี่มาที่ตรงนี้นี่ยอดยอดยอดนะ
เออ
ยอดจ้านิยมนำมาต้มกับน้ำใช้ล้างตาบำรุงตาได้ด้วยนะพี่นะ
ครับผม
อ่า
แล้วใบของเรานี่เองครับใบหม่อนนะฮะ
นี่ใบเต็มเลย ค่ะ
มีหลายไซส์หลายขนาดนะครับ
อืม
ลดระดับไขมันในเลือดยับยั้งการสร้างไขมันในร่างกายยับยั้งการเกิดคอเลสเตอรอล
นี่
ใบหม่อนเนี่ยเหมาะกับยุคนี้นะเพราะช่วยดูแลไขมันในเลือดนะฮะตั้งแต่ต้นจบกระบวนการเลยครับส่วนใหญ่นะจะเอาใบหม่อนมาทำเป็นชาเอาไปตากแห้งนิดนึงไปอบก็ได้นะฮะแล้วก็เอามาชงกับน้ำร้อนคล้ายๆชงชาเนี่ยแหละครับแต่ว่าเป็นชาใบหม่อนนั่นเองนะครับ
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
แน่นอนครับมันอาจจะแบบ ไม่ทันใจ
เออ
ไม่เข้มข้นพอมันได้สารอาหารที่น้อยเกินไปเราจะทำยังไงเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะ
ค่ะ นี่เลย
ไวตาเนเจอร์พลัสสารสกัดใบหม่อนผสมสารสกัดใบมะรุมครับ
พ่อจ๋าแม่จ๋ารู้ไหมใบหม่อนเขามีความจริงซ่อนอยู่นะคะความจริงแรกก็คือรู้ไหมว่าในตำรับยาของจีนเนี่ย
ครับผม
เขามีใบหม่อนเป็นสมุนไพรอยู่แล้วและส่วนใหญ่คนจีนเขาจะดื่มชาถูกไหมคะเขาเอาใบหม่อนเนี่ยมาทำเป็นชาแล้วก็ดื่มกันแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะข้อมูลฐานข้อมูลยาและสมุนไพรจีนของทางแพทย์ไทยจีนเนี่ยเขาวิเคราะห์ตรงกันเลยนะคะอย่างรัฐบาลเนี่ยเขาให้ชาวมณฑลหูเป่ยอ่ะเอาใบหม่อนมาทำเป็นชาแล้วก็ดื่มดื่มดื่มผสมกับยาแล้วก็ดื่มดื่มดื่มอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผมความจริงข้อต่อมานะครับคุณผู้ชมครับใบหม่อนเนี่ยช่วยยับยั้งการสร้างไขมันใหม่เพราะว่าในใบหม่อนนั้นนะฮะมีสารที่มีโครงสร้างคล้ายกับคอเลสเตอรอล
อืม ค่ะ
เมื่อทานใบหม่อนเข้าไปร่างกายก็จะดูดซึมแทนไขมันที่ไม่ดีฮะ
อ่า
ทำให้ไขมันที่ไม่ดีเนี่ยมันไม่มีที่อยู่
จริง
พอมันไม่มีที่อยู่ปั๊บมันก็เหมือนเป็นการยับยั้งการเกิดไขมันใหม่
ค่ะ
นะฮะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลช่วยไม่ให้เม็ดเลือดจับตัวเป็นก้อนแล้วก็ไปอุดตันด้วยครับ
เรียกง่ายๆก็คือป้องกันไขมันใหม่เข้ามาเนาะ
ใช่
แล้วก็ละลายไขมันเดิมที่มีอยู่ไปซึ่งเป็นไขมันไม่ดีนะคะแล้วเขาบอกเลยนะคะว่าผลทางการศึกษาในงานวิจัยของคณะเภสัชร่วมกับคณะแพทย์ของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะได้รายงานว่าการทานใบหม่อนสามครั้งต่อวันทานติดต่อกันสิบสองสัปดาห์ช่วยทำให้ระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ลดลงอย่างมีนัยสำคัญค่ะ
ใช่ครับ
ให้ดูเลยนี่คือใบหม่อนมีอยู่แล้วถูกมาสกัดมาอย่างเข้มข้นมีใบมะรุมด้วยค่ะใบมะรุมคือด้านล่างนี้นะคะ
ใช่
ซึ่งแน่นอนว่ามีผสมอยู่แล้วแล้วทีมวิจัยไวตาเนเจอร์คัดมาแล้วรวมประสิทธิภาพใบมะรุมนี่ช่วยสลายไขมันเก่า ที่ติดตามหลอดเลือดให้น้อยลงทำให้ไขมันในเส้นเลือดหายไปด้วยนะคะ
ครับผมส่วนนี้เห็นไหม
อืม
ส้มๆแดงๆเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ตัวนี้นะฟักข้าวนะฮะ ลดโอกาสการเกิดลิ่มเลือดให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกไม่ติดขัดเมื่อเลือดไหลเวียนได้ดีโอกาสที่จะเกิดไขมันอุดตันมันก็น้อยลงไปด้วย
จริง
นี่จะไปกินยังไงเนี่ยใครหากินได้ง่ายๆมั่งเนี่ย
อูหายากมากเลยนะจากอธิบายไปทั้งสามอย่างบอกเลยว่าไม่ต้องไปทานสามอย่างแบบนั้นเรามาทานหนึ่งเม็ดของไวตาเนเจอร์พลัสใบหม่อนเลยดีกว่าเขาเข้มข้นไวตาเนเจอร์เขาแบบเด่นเรื่องของเทคโนโลยีในการสกัดให้เข้มข้นอยู่แล้วนะคะเขาบอกว่าสกัดมาเนี่ยนะคะเข้มข้นกว่าสิบห้าเท่าเลย
ใช่ ใช่ครับ
ย้ำอีกรอบเลยพ่อจ๋าแม่จ๋าอย่างที่พ่อจ๋าแม่จ๋าเคยกินใบหม่อนแบบบดผงเอาไว้ชงเป็นชาใช่ไหมคะถ้าเป็นบดผงอัดเป็นเม็ดต้องใช้ถึงสิบห้าเม็ดเทียบเท่ากับเนี่ยไวตาเนเจอร์ใบหม่อนอ่ะหนึ่งเม็ดจบเลยไม่ต้องกินแบบบดผงถึงสิบห้าเม็ดเลยนะคะเพราะเขาเข้มข้นจริงๆค่ะ
ครับผม อืม นอกจากใบหม่อนและใบมะรุมรวมไปถึงฟักข้าวแล้วนะครับยังมีน้ำมัน เอ็ม ซี ที ครับด้วยน้ำมัน เอ็ม ซี ที เป็นไขมันดีครับที่เข้าไปช่วยปรับสมดุลไขมันในหลอดเลือดนั่นเองฮะ
ปัจจุบันอาหารเสริมมีเยอะนะพ่อจ๋าแม่จ๋าไวตาเนเจอร์พลัสนะเขาบอกเลยว่าได้มาตรฐานการผลิตด้วยรับประกันคุณภาพเพราะว่าผ่าน
จริง
จี เอ็ม พี แล้วก็ เอช เอ ซี ซี พี ด้วยค่ะ
ครับผมหรือถ้าใครยังไม่มั่นใจแล้วก็วันนี้ครับผมมีแขกรับเชิญที่มีประสบการณ์ตรงแล้วทานตัวนี้แล้วได้ผลเห็นผลขอเชิญพบกับครูไทม์ด้วยครับเชิญครับครูไทม์ครับสวัสดีครับ
ต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ครูไทม์นี่เป็นบุคคลอันทรงคุณค่าเพราะอะไรทำงานช่างสิบหมู่ใช่ไหมครูขา
เสมือนช่างสิบหมู่ครับ
ว้า
ครับเพราะเราทำเป็นศูนย์การเรียนรู้
ว นี
งานศิล่ปะไทย
นี่ไงศึกษา
ครับ แล้วการทำงานของครูนี้ต้องแบบใช้ร่างกายแบบไหนและปัญหาสุขภาพมันเกิดอะไรขึ้นครับ
จริงๆแล้วมันทำทุกส่วน
อืม
ทั้งสมองทั้งร่างกายมือที่สำคัญที่สุด
อ่า ค่ะสำคัญมากเพราะว่าเป็นงาน
ครับ
handmade หมดเลย
ถูกครับ
จะบอกอย่างนี้คือทุกคนมีปัญหาเหมือนกันเหมือนครูทำที่เป็นคือระดับไขมันมันสูงเป็นยังไงบ้าง
ถูกต้องครับแล้วก็มันมันมีความดันด้วยนะ
ความดันด้วย
ความดันไขมันในเลือด
ใช่ตรงเนี้ย ถูกต้อง
คู่กันเลย
ครับ
วันนี้ผมก็มีประสบการณ์ตรงเหมือนกันไม่ได้เกี่ยวข้องกับอายุแล้วก็น้ำหนักตัวมันมามันมาเลยเราก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันนะ
อืม ค่ะ
ใช่มันเป็นเหมือนโรคยอดฮิต
ค่ะ
ใช่ใช่
ครับ
คิดมาก
ใช่ใช่
ครับผม
แล้วตอนที่เจอตรวจที่เจอนั้นเป็นยังไงอาการมัน
บางอืม
ก็จริงๆมันมึนหัวแล้ว
มาก่อนหรือเปล่า
อ่ามึนหัว
ก็ไม่ค่อยโปร่งสบายตรงนี้ก็คือเป็นสาเหตุที่จะไปหาหมอครับ
ค่ะ
ครับแล้วเลย
หาหมอหมอว่ายังไงบ้างคะ
ก็ก็เป็นฮะ
โอ้
เป็นหนู
อ่าฮะใช่ถูกต้องครับ
สองอย่างเลยเนาะ ค่ะค่าค่อนข้างสูงกระทบกับการทำงานคือด้วยความที่ต้องทำงานแบบ handmade ต้องต้องใช้ความละเอียด
ครับ
ทีนี้งานก็เริ่มแบบประสิทธิภาพลดลงถูกไหมคะ
ครับ
เออแล้วคุณหมอแนะนำให้ทานยาหรือว่า
เออยังฮะ
ยังไม่ทานยา
ก็คือเราทาน
ให้ปรับวิถีชีวิตก่อน
ปรับพฤติกรรมในการทานอ่ะแล้วก็อาหารการการกินนะครับแล้วก็ออกกำลังกาย
อืม อ่า
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ก็ปกติก็ทานใบหม่อนอยู่แล้ว
อ่าเป็นชา
อ๋ออ๋อเป็นชา
อ่าเป็นชา
อ๋
อืม
ครับ ครับ
อ
ค่ะแล้วทานเป็นชาแล้วเป็นยังไงบ้างอะคะ
เป็นชา ก็ มันก็ดีนะแต่ว่ามันก็ค่อยเป็นค่อยไป
อืม
แต่ก็
อืม
มันมันยุ่งยากนิดนึงก็คือเราต้องเอาไปต้ม
ค่ะ
นะครับ และอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่สบายตัวนะครับทำให้ท้องผูก
อืม อ๋อ โอ้จริง เพราะเป็นใบชา
อ๋อ
น่า
เนาะ
ใบชาท้อง
ครับ ครับ
ค่ะ
ผูก
ครับผม
อ้าวแล้วยังไงแก้ปัญหายังไงล่ะครับชีวิตตอนนั้น
ก็มาเจอไวต้าเนเจอร์พลัสเนี่ยอืม
อืม
อ๋อ เป็นรูปแบบเม็ด
ครับ
แล้วเป็นสารสกัดแบบเข้มข้น
ใช่
ลองเลยไหมคะสำหรับไวตาเนเจอร์
จริงๆยังยังปกติแล้วก็ทานสูตรอื่น
อ่า
สูตรอื่นของไวตาเนเจอร์พลัสก่อน
อ๋อค่ะ
อ๋อรู้จักอยู่แล้ว
นะครับ ฮะ
อืม
ครับผม
อ่า แล้วพอเห็นเขาออกผลิตภัณฑ์ใบหม่อนมา
โอ้ยดีใจเลยครับ
ดีใจเพราะตอบโจทย์เราพอดี
เพราะว่า ถูกเพราะว่าเรารอมานานละ
ค่ะ
อืม
อืม
ครับและอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ดีก็คือเราทานแค่เม็ดเดียว
ค่ะ
อ๋อ
อ่าครับ
ไม่ต้องมาวุ่นวายกับการชงชาอีกละหนึ่งเม็ดจบแล้วสารสกัดแบบเข้มข้นด้วย
ไม่ละ ครับ
ทานติดต่อกันนานแค่ไหนถึงแบบเออเริ่มเห็นผลว่าความดันลงคอเลสเตอรอลลงอะคะ
ก็ในระยะหนึ่งฮะก็คือเราเรารู้ตัว
อ่า ค่ะ
นะครับ รู้ตัวเอง
ไม่ค่อยมึนละทำงานมีประสิทธิภาพขึ้น
ครับ ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วท้องผูกมันมีเหมือนตอนที่เราจิบชานั่นไหมครับ
ไม่ครับ เพราะว่า
อืม
ชาเนี่ยก็คือเลิกกินเลย
ค่ะ
อ๋อ
มันนั้นเรามากินในส่วนของไวต้าเนเจอร์พลัสเลย
ไวตาเนเจอร์แทน
มันเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ
อ๋อดีทำให้เรากระปรี้กระเปร่าแล้วก็ไม่มึนหัว
อืม
แล้วก็ไม่เหนื่อยง่าย
อ๋อ อืม
เห็นบอกว่ากลับไปเช็คกับคุณหมอ
นะครับ ใช้ชีวิต
ใช้ชีวิตปกติกลับไปเช็คกับคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่าอุ้ยทุกอย่างปกติหมดเลย
ใช่ ใช่ก็ล่าสุดก็ไปไปตรวจสุขภาพเรื่องไขมันนี้แหละครับ
อืม
ครับ
ก็
อืม
ผลออกมาก็เป็นที่น่าพอใจ
เป็นที่น่าพอใจ
ไม่ต้องกินยาหมอใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ไม่ครับไม่ครับ
<laughs>
อ๋อดีๆ
ครับครับ
เออ
เพราะบางคนนะเวลาไปเจอแล้วหมอทักเงี้ยถ้าไม่ดูแลตัวเองกินยาคือตลอดชีวิตเลยนะ
อ่า ใช่แล้วกินเยอะด้วยนะ
ครับ ครับ
อืม